BTS Channel สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ สาวๆสายมโนทุกวัยย้ำนะคะ โดยเฉพาะสายมโนทุกท่านค่ะ เตรียมยาดมยาหม่องเตรียมหมอนมาจิกมากรีดกันได้นะจ๊ะ แต่สายอื่นไม่ต้องดราม่านะคะ เพราะว่าเป็นข่าวลือที่เชื่อแน่ว่าทำให้หลายๆคนนั้นมีรอยยิ้มแอดคนหนึ่งละค่ะ ทำไมนั่นล่ะคะ ก็เพราะอยากจะเห็นน้องเขามีความสุขนะคะ หลังจากที่น้องเขาเจอมรสุมมายาวนานมากค่ะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็อยากจะเห็นมุมที่เขามีความสุขแบบนี้ทุกวันนะคะ เรื่องมีอยู่ว่าค่ะ ข่าวลือที่ยังไม่ได้กรองนะคะ จากเพจเพจหนึ่งค่ะ เกี่ยวกับคู่จิ้นซีรีส์ปรมาจารย์ลัทธิมาร ก็ให้ไปเดาเองแล้วกันนะคะว่าเป็นใครนะ ในเพจก็ไม่ได้บอกชื่อด้วยนะคะ แต่ว่าก็ลงรูปให้ดูเลยเสร็จสับนะคะ เพียงแต่ว่าแทนสรรพนามเขาทั้งคู่ว่าพี่กับน้องนะคะ เรื่องมีอยู่ว่าค่ะ เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาของวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบ นะคะ น้องได้โทรหาพี่ ซึ่งทางทีมงานที่น้องถ่ายทำรายการได้ยินเสียงพี่ที่ปลายสายนะคะ ให้น้องออกไปกินหม้อไฟนะคะ มีแฟนคลับที่เป็นพนักงานทำความสะอาดที่ร้านจดจำทั้งคู่ได้ คนน้องสวมกางเกงยีนกับเสื้อยืดนะคะ ส่วนคนพี่ก็สวมกางเกงขายาวกับเสื้อเชิ้ต อ้าว ไปกินข้าวกันสองคนแล้วมันแปลกตรงไหนนะจ๊ะ อ่ะ มันไม่แปลกละจ้า แต่ว่าไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ค่ะ สองคนนั่งใกล้กันและพูดคุยกันอย่างมีความสุขนะคะ เมื่อพวกเขาออกไปนะคะ คนที่จ่ายเงินคือพี่และน้องจับมือของพี่ และพวกเขาขึ้นรถไปด้วยกัน จบข่าวค่ะ <laughs> สายมโนนี่คงจะกรี๊ดไปหลายรอบนะคะ ยิ้มไม่หุบไปหลายวันกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเพียงข่าวลือค่ะ ข่าวลือนะคะ ที่เรียกได้ว่าเป็นข่าวลือที่สร้างรอยยิ้มให้ใครหลายคนนะคะ สายมโนหลายๆท่าน แต่จะจริงหรือไม่นั้นนะคะ ให้คุณผู้ชมไปตัดสินกันแล้วกันนะคะ ส่วนตัวแอดล่ะคะ ขอแค่น้องมีความสุขค่ะ แอดก็มีความสุขด้วยนะคะ เหตุผลสั้นๆค่ะ คือน้องทั้งคู่เป็นคนน่ารัก อัธยาศัยดี โดยเฉพาะคนพี่นะคะ มีเกือบครบค่ะ มีความอ่อนน้อมถ่อมตน นิสัยดี ช่วยเหลือสังคม คือขอแค่คุณเป็นคนดีค่ะ ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะ สำหรับแอดนั้นจบค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ ลากันไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ